ครูมิใช่ช่างปั้นอันวิจิตร แต่ต้องคิดวาดวางการแผนผัง ครูมิใช่นายทุนหนุนกำลัง ต้องเก็งทั้งขาดทุนตุนกำไร ครูมิใช่พ่อค้านายพาณิชย์ ดีดลูกคิดคาดการณ์ด้านไหนๆ แต่ยังเป็นผู้ค้าอย่างเต็มใจ ยอมขาดทุนตลอดไปชั่วนิรันดร์ ครูมิใช่นักปกครองช่ำชองศึก แต่ก็คึกคะนองปกป้องขั้น ครูมิใช่นักวิชาการเชี่ยวชาญครัน แต่โชกโชนด้วยผูกพันวิชาการ ครูมิใช่นักแสดงโลกแสงสี แต่สวมบททุกที่ด้วยอาจหาญ ครูมิใช่ผู้กำกับผู้บงการ แต่เฉียบขาดในแผนงานการบัญชา ครูมิใช่นักพากย์ฝีปากจัด แต่สัมผัสการพากย์ยากจะหา ครูมิใช่ผู้ทรงศีลธรรมจรรยา แต่เมตตาเผื่อแผ่เกื้อการุณ นี่แหละครูเป็นได้หลายสถาน ทุกเหตุการณ์ช่วยฉุดช่วยอุดหนุน ช่วยเผื่อแผ่แก้ไขช่วยค้ำจุน ผู้มีคุณเปี่ยมแปรอย่างแท้จริง ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ท่านที่ 1 นางนุชรี อุ่นโอบ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งกลม ท่านที่ 2 นายนิคม ชมผล ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ท่านที่ 3 ว่าที่ร้อยตรีสุวิจักขณ์ ขันชัยเนา ครูชำนาญการพิเศษ รายงานการปฏิบัติงาน ครั้งที่ 3 ระหว่างวันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ถึงวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ผลงานที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อประเมินการเตรียมความพร้อมอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ประวัติส่วนตัว นางสาวเจนจิรา ศรีคำภา เกิดเมื่อวันที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2535 ปัจจุบันอายุ 29 ปี 3 เดือน ที่อยู่ตามภูมิลำเนา 4/2 หมู่ 4 ตำบลสะเอียบ อำเภอสอง จังหวัดแพร่ ประวัติด้านการศึกษา ระดับประถมศึกษาโรงเรียนบ้านนาหลวง จังหวัดแพร่ ระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนสองพิทยาคม จังหวัดแพร่ และลำดับที่ 3 ระดับอุดมศึกษา คณะศิลปศาสตร์ สาขาภาษาไทย มหาวิทยาลัยพะเยา ประวัติการทำงาน เมื่อปีพุทธศักราช 2558 ถึงพุทธศักราช 2562 ทำงานอยู่ ณ โรงเรียนบุญจิตวิทยา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สังกัดโรงเรียนเอกชน เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 เข้าบรรจุรับราชการโรงเรียนบ้านทุ่งกลม จังหวัดชลบุรี ปัจจุบันสอนอยู่โรงเรียนบ้านทุ่งกลม จังหวัดชลบุรี ตำแหน่งครูผู้ช่วย ด้านการสอน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ครูประจำชั้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 สอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 จำนวน 16 ชั่วโมง กิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ จำนวน 3 ชั่วโมง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จำนวน 3 ชั่วโมง รวมในการสอนทั้งหมด 22 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หน้าที่พิเศษงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 1. เจ้าหน้าที่พัสดุ 2. บันทึกและรายงานวาระการประชุมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. กิจกรรมค่ายวิชาการสาระภาษาไทย 4. กิจกรรมอ่านเขียนและคิดวิเคราะห์ภาษาไทย 5. กิจกรรมแก้ไขปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ การพัฒนางานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรอรับการประเมินตำแหน่งครูผู้ช่วย ด้านที่ 1 การปฏิบัติตน องค์ประกอบด้านที่ 1 การปฏิบัติตน ข้อที่ 1 วินัย และการรักษาวินัย 2. คุณธรรม จริยธรรม 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 5. จิตวิญญาณความเป็นครู และ 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ 1.1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามกฎระเบียบ แบบแผน หลักเกณฑ์ และวิธีปฏิบัติราชการ โดยเป็นบุคคลที่เคารพ และปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบวินัยของทางราชการ กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีหลักในการปฏิบัติหน้าที่ของครูอย่างชัดเจนยุติธรรม และไม่เคยปฏิบัติตนให้ผิดวินัย และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1.2 คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้ามีความรู้ความเข้าใจ และประพฤติปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่ตนนับถือ และจารีตประเพณีของสังคม ประพฤติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม มีจิตสาธารณะช่วยเหลือชุมชนในสังคมเมื่อมีโอกาส มีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลประโยชน์และสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น 1.3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยมีความรัก ความศรัทธา และความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร เพื่อรักษาชื่อเสียงของตนเองและองค์กร เป็นครูที่ดีของศิษย์ และเข้าร่วมการอบรมในหลักสูตรต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อวิชาชีพครู ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอย่างสม่ำเสมอเพื่อพัฒนาตนเอง เช่น ผ่านการอบรมออนไลน์ การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ยุคปกติใหม่มุมมองของผู้บริหาร นักวิชาการและครู ในหัวข้อ การส่งเสริมศักยภาพการเรียนรู้ด้วยสื่อวิดีโอออนไลน์ และห้องเรียนกลับด้าน ด้วยวิดีโอแบบมีปฏิสัมพันธ์ ได้เข้าร่วมการอบรมยกระดับสมรรถนะพัฒนาความรู้ และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ผ่านการทดสอบวัดความรู้เบื้องต้นด้วยระบบออนไลน์หัวข้อ การเรียนออนไลน์ด้วย Google Classroom และ Google Apps เบื้องต้น ผ่านการอบรมออนไลน์เครือข่ายอินเทอร์เน็ตหลักสูตรสำหรับครู PLC Professional Learning Community สำหรับครู โครงการบริหารวิชาการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ อบรมออนไลน์ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ได้ผ่านการอบรมหลักสูตรออนไลน์เรื่อง การใช้สื่อการเรียนรู้ดิจิทัล อักษรออนเลิร์น เพื่อยกระดับการจัดการเรียนการสอนในทศวรรษที่ 21 ได้เข้าร่วมกิจกรรมวิชาการเนื่องในโอกาสงานวันครู ครั้งที่ 65 พุทธศักราช 2564 รูปแบบออนไลน์ เป็นผู้ผ่านการอบรมครูด้วยระบบออนไลน์หลักสูตร การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับครูประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 1.4 การดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ยึดหลักสายกลางโดยไม่ประหยัดจนตระหนี่ถี่เหนียว หรือฟุ่มเฟือยจนเกินจำเป็น ประหยัดในทางที่ถูกต้อง ลดละความฟุ่มเฟือย รวมทั้งประกอบอาชีพด้วยความถูกต้องสุจริต 1.5 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าให้ความเสมอภาคและความเป็นธรรมกับเด็กนักเรียนทุกคน มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมใฝ่รู้ให้แก่ศิษย์ และทุ่มเทเสียสละ เพื่อที่อยากจะให้เด็กทุกคนเป็นคนดีมีความรู้ สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข 1.6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรักความศรัทธาในอาชีพครูเป็นอย่างยิ่ง และมีความภาคภูมิใจในวิชาชีพครู โดยยึดมั่นในจรรยาบรรณอุดมการณ์ของครู ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง เต็มความสามารถ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ และเสียสละเพื่อส่วนรวม เพราะข้าพเจ้าเชื่อว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่มีเกียรติ เป็นอาชีพที่ไม่ใช่เพียงแค่สอนให้คนมีความรู้เท่านั้น แต่ยังสอนให้คนเป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ด้านที่ 2 การปฏิบัติงาน องค์ประกอบด้านที่ 2 การปฏิบัติงาน ข้อที่ 1 มีการจัดการเรียนการสอน ข้อที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้อที่ 3 การพัฒนาตนเอง ข้อที่ 4 การทำงานเป็นทีม ข้อที่ 5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา และข้อที่ 6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี 2.1 การจัดการเรียนการสอน มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ใช้วิธีการสอน ใช้เทคนิคการสอน รูปแบบการสอนที่หลากหลาย ซึ่งส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาผลการเรียนรู้ที่ดีขึ้น มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ ประยุกต์ ริเริ่มได้อย่างเหมาะสมตามวัย และตรงตามความต้องการของผู้เรียน มีการส่งเสริมและเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดกิจกรรม และการประเมินผลการเรียนรู้ 2.2 การบริหารจัดการชั้นเรียน การสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นที่ครูให้ความเอื้ออาทรต่อผู้เรียน มีการสอดแทรกปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้แก่ผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมกลุ่มเพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น ปรับปรุงแหล่งการเรียนรู้ให้เอื้อต่อการศึกษาของผู้เรียน จัดโต๊ะนักเรียนเป็นแบบกลุ่ม เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการระดมความคิดช่วยกันในด้านการเรียนรู้ 2.3 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง เข้าร่วมการอบรมในหลักสูตรต่างๆ ที่ทั้งทางโรงเรียนและองค์กรวิชาชีพจัดขึ้น ดังที่กล่าวมาในข้อ 1.3 2.4 การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าสามารถปรับตัวเข้ากับบุคคลอื่น หรือแสดงบทบาทผู้นำและผู้ตามได้อย่างเหมาะสม สามารถทำงานร่วมกับบุคคลอื่น หรือคณะบุคคลในหน่วยงานของตนและต่างหน่วยงาน ได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกสถานการณ์ 2.5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานของสถานศึกษาอย่างเหมาะสม มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้ามีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีในการค้นคว้าข้อมูลและสื่อสารสารสนเทศ เช่น สื่อการสอนจาก DLTV สื่อมัลติมีเดียจาก YouTube นำเสนอผ่านโปรแกรม PowerPoint มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ในช่วงสถานการณ์โควิด เพื่อช่วยในการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติเสียสละเวลา และให้ความเมตตาเพื่อมาประเมินข้อมูลเอกสารหลักฐาน การประเมินการเตรียมความพร้อมอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ดิฉันนางสาวเจนจิรา ศรีคำภา ขอน้อมรับคำติชมในครั้งนี้ เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆ ไปให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ